ครับคนป่วยที่ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับก็เป็นเกณฑ์ที่เราตกลงไว้ว่าถ้าเกินห้าร้อย เราจะเตรียมแผนสองก็คือสร้างเพิ่มอีก หนึ่งพัน เตียง วันนี้ นะครับมีความเร่งด่วนเนื่องจากมีการแพร่ระบาด ของเชื้อซึ่งอาจจะมีการ กลายพันธุ์หรือเปลี่ยนแปลงไป เพราะนั้นเราจึงต้องระดมคนเพื่อจะทำเตียง ขั้นต้นห้าร้อย สี่สิบเตียง และในห้าร้อยสี่สิบเตียงเพื่อเราจะติดเครื่องให้ออกซิเจนอยู่ที่หัวเตียงทุกเตียงนะครับคือให้เพิ่มเครื่องให้ออกซิเจนที่หัวเตียง จริงๆตามแผนเดิมเนี่ยเรานัดกันวันอังคาร แต่เนื่องจากเร่งด่วนก็จึงขอวันนี้ แต่ภาพที่เห็นในวันนี้ คนที่มาในวันนี้เนี่ย มากกว่าที่ตั้งใจคิดไว้ในวันอังคารได้อีก วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับตั้งแต่หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ สำนัก กองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทย กรมป่าไม้นะครับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ทุกท่าน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ศูนย์ต่อสู้ก่อการร้ายสากล ศูนย์รักษาความปลอดภัย นะครับทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ จัดตัวแทนมาร่วมงานในวันนี้ทุกคน แต่นะครับข้อจำกัดที่เกิดขึ้นจากการสอบถามเมื่อกี้นี้คือว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนใหม่ ซึ่งยังไม่เคยประกอบเตียง เพราะนั้นต้องใช้เวลานิดนึงในช่วงแรกเพื่อจะสาธิต ขอให้ทุกคนตั้งใจที่จะดูในการสาธิต นะครับถ้าทุกคนเข้าใจแล้วในการทำก็จะไม่ยาก แต่ถ้าไม่เข้าใจนะครับมันประกอบเป็นเตียงก็จริงแต่ความแข็งแรงความแน่นหนาอาจจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิดแล้วเนี่ยเมื่อมันนอนลงไปเนี่ยมันจะพังได้ยุบได้ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ ในการจัดเตรียมก็ขอให้ ตั้งใจในการรับฟังการสาธิต ครั้งที่ผ่านมาหนึ่งเตียงเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับใช้คนสี่คน ครับวันนี้เรามีคนห้าร้อยคน นะครับถ้าเป็นไปตามนั้นเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะได้ถึงหกร้อยเตียง ครับถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน ทำบุญให้กับคนไทยด้วยกัน นะครับเมื่อไหร่ที่ประเทศชาติมีปัญหาเมื่อไหร่ที่เกิดภัยเกิดขึ้นเราเห็นความมีน้ำใจของคนไทยอย่างเช่นภาพในวันนี้ ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนที่ได้เสียสละเวลาในวันหยุด มาร่วมการปฏิบัติงานในวันนี้